ขอแสดงความยินดีกับทีมที่เคยหลับแต่กลับมาแล้ว ปอร์ตสมัธทีมขวัญใจยุค 90 เสน่ห์แรงจนชูถ้วย FA คัพกลับสู่ลีกแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งในรอบ 12 ปี และห่างจากพรีเมียร์ลีก 15 ปี จากการโดนตัด 9 แต้ม ด้วยปัญหาทางการเงินเหมือนที่หลายทีมกำลังเผชิญอยู่ ครั้งหนึ่ง นี่คือทีมที่กุนซืออย่างแฮร์รี่ เรดแนปเริ่มสร้างทีมในปีแรกจากอันดับ 17 ในฤดูกาล 2005-2006 ด้วยนักเตะใกล้ปลดระวางอย่างโซแคมเบลจากอาร์เซนอล เดวิดเจมส์จากแมนซิตี้ เอ็นวานโกคานูจากเวสต์บรอมวิชอัลเบียน แอนดี้โคจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชิมี่ตราโอเล่เจ้าของฉายาซีดานเทิร์นจากลิเวอร์พูล และดาวรุ่งอย่างเกลนจอห์นสตันจากเชลซี และยัง import นักเตะจากต่างแดนอย่างนิโก้คลานชา จอมทัพชาวโครเอเชีย พาทีมจบอันดับที่ 9 ในฤดูกาล 2006-2007 จากนั้นกุนซือลูกชายหล่อก็เริ่มเสริมทีมด้วยการใช้เงินถึง 55 ล้านปอนด์กับ 2 กองกลางอย่างซันเดย์มูตารีจากอูดิเนเซ่ นิวมาเกเลเล่ ลาซาน่าดิยาล่าจากอาร์เซนอล และกองหน้าถึง 4 คนทั้งจอห์นยูทาก้าจากแลนส์ เจแมนเดโฟจากสเปอร์ เดวิดนูเจนจากเปรสตันนอร์ทเอนด์และมิลานบาลอส กองหน้าแชมป์ยุโรปกับลิเวอร์พูล โดยนักเตะกลุ่มนี้อายุไม่เกิน 26 ปีสักคน แถมยังเสริมนักเตะวัยเก๋าใกล้ 30 ปีอย่างซิลแบงดิสแตงจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ปาป้าบูย่าดิยอฟจากฟูแล่ม จนปอร์ตสมัธจบอันดับที่ 8 ขณะที่ถ้วย FA คัพก็ไล่สอยคู่แข่งมาตลอด จนกระทั่งรอบ8ทีมสุดท้าย ก็โชว์ฟอร์มโหดด้วยการเขี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่นำทัพโดยคริสเตียโนโรนัลโดและเวย์น รูนี่ตกรอบไปแบบคาบ้าน ก่อนจะมาเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้ได้1-0 ในรอบชิงชนะเลิศ และล่าสุดต้องยกความดีความชอบให้กับจอห์นโมซินโยกุนซือวัย 37 ปี ที่เพิ่งเข้ามาคุมทีมได้เพียงแค่ 16 เดือน แต่สร้างผลงานเอาชนะ 40 เกม เสมอ 24 และแพ้ไปเพียงแค่ 10 นัด ทั้งที่ฤดูกาลก่อนเขายังเป็นนักเตะทีมออกฟอร์ดยูไนเต็ดก่อนจะแขวนสตั๊ดในเดือนมกราคมปี 2023 หลังได้สัญญาว่าจ้างโค้ชจากปอร์ตสมัธและมาทำทีมได้แชมป์ในฤดูกาลนี้